โอเคกราบสวัสดีสวีดัตยามดึกกันเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของกลับบ้านเล่นเกมนะครับครับวันนี้เราก็อยู่กับฮีโร่อย่าง Mortos นะครับผมจะมาเล่นฮีโร่ Mortos กันในสาย support นะก็เป็น fighter เมื่อก่อนมันเป็นแทงค์ด้วยนะแต่ในนี้มันอยู่ในหมวดหมู่ของ fighter ก็ถือว่าเป็น ผมยังเรียกว่า tank fighter แล้วกันที่แบบแม่งโคตรอึดอึดสัตว์อึดแบบยืนเล่นให้เพื่อนได้สบายอ่ะ แต่ว่าต่อให้เป็น fighter เถอะแล้วก็ที่สำคัญมันไม่มี mana ครับแม่งโคตรดีตรงนี้แหละ อันนี้ผมเอา skill 2ก่อนนะแล้วก็ skill 1พุ่งไปบวกตรงๆเลยโอ๊ยดึงเข้ามาอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อยโดนพิษ ดีแล้วมากันก้าช่วยยืนซ้อนเมื่อกี้โอ้โหแม่งโดนดึงเข้าไป เกือบไปแล้ว เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนเอาชัวร์เอาชัวร์ ดีว่าเมื่อกี้มี mage เรามาซ้อน3คนพอดีนะ มันก็3เราก็3อ่ะฝั่งนั้นมีเทลกับตัวแก๊กแล้วก็เมื่อกี้ใครคนวะไม่ได้สังเกต เอาเรื่องอยู่โอเคครับก็วันนี้ Mortos นะหรือกษัตริย์อาเธอร์ของเรานั่นเองนั่นชื่อเดิมเลยก่อนจะเปลี่ยนเป็น Mortos ก็ถือว่าเป็นฮีโร่ที่ จริงๆมันก็เก่งนะแต่คนไม่ค่อยหยิบมาเล่นก็ไม่รู้ทำไมมันก็ไม่ได้ตกขนาดนั้นนะแต่ตัวมันก็ยังเก่งแบบมาตรฐานของมันนะ ก็มีทั้ง skill 1 skill 2ที่แบบทุก skill อ่ะอัน1 slow 2ก็แบบ damage รอบข้างแล้วก็3คือ ulti ไป stun เขาอีก แล้ว skill มันรีเร็วด้วยนะ โอเคแม่งใครวะ อู้ยไอ จิ้งจอก ชื่ออะไรแล้ววะฟินิก โอเคอุ้ยเรียวมะเรียวมะ โอเคระบบออก support นะครับเดี๋ยวโอเครับ damage แทนเพื่อนก่อน ไม่ต้องอะไรมากครับ Mortos มีก็บุกเข้าใส่อย่างเดียวเลยสไตล์การเล่น Mortos ไม่มีอะไรซับซ้อนครับโอเค ulti มาแล้วคราวนี้ก็แค่ skill 1 ulti 2ตามครับจะหาจังหวะใช้ให้ดูนะครับผมรอไว้ก่อนเจ๊โอ้แก๊กไม่เช็คป่าอย่างนี้แน่ใจเหรอ โอเคมาครับรอก่อนต้องรอเพื่อนมาเติมอีกคนสักคนก่อนมาก้ามายังมาแล้วโอเค1 ulti 2มาต้องได้สักตัวเลยวะตอนนี้ อายาแก๊ก flicker หนี ฟินิกเดี๋ยวฮิวให้เพื่อนด้วยโอเคเพิ่มเลือดไปในตัวนะเกือบไปแล้วมากันก้า โอ้ยมันยิงลากหายเวลาวิวเรา ครับ step ประมาณนี้เลย Mortos ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เกิดมาเพื่อพุ่งเข้าใส่อย่างเดียว เราไม่ต้องห่วงเรื่องว่าตัวมันจะตายง่ายนะครับไม่ยังอึดเลย อันนี้ support ผมจะออกเซตของประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นเซตที่ออก เป็น support ไปเลยนะ ก็คือ support แล้วก็ ของแท้งทั้งหมดเลย รู้สึกฝั่งนั้นจะไม่มีอันนั้นนะ ไม่มีแบบพวก mage ใช่ไหมอ๋อมี carry 2ตัวแล้วก็อ๋อ support อ๋อ carry 3ด้วย โอเคนั้นผมไม่ต้องออกกันเวทแหละอย่างนี้ ออกเป็นแบบ เอาสัก เกาะแดง แล้วก็เกาะฟ้า กันสะท้อนโอเค ulti ไปเรียบร้อยครับผม แล้วก็เอาเป็นเพิ่มเลือดขึ้นมาหน่อย เซตประมาณนี้ครับ ก็ rune ก็เป็น tank fighter เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมใช้อยู่ทุกที ถ้ามันเซตพลังแฝงก็มีด้วยก็ไปเอาไปเล่นกันได้นะโอเคมานี่เรามาอยู่ในเกมของเรากันต่อนะครับ เอาเกียร์นกนี้ก่อน เพิ่มเพิ่มเพิ่มปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้เป็น skin ที่ถ้าใครตอนช่วง season 3เห็นไหม สักพักก็แหละแต่ว่ามันสวยแล้วก็เป็น skin ตอนนั้นไม่รู้ได้ฟรีหรือเปล่า แต่เป็นแบบนักดาบสายฟ้าโคตรเท่เลยที่จริงผมอยากได้ไอตัวก่อนอันนี้ได้ที่เป็นไซเบอร์แต่มันสุ่มมันค่อนข้างแพงแล้วตอนนั้นบวกกับไม่มีตังค์ จริงๆถ้ามาอีกรอบก็อยากจะได้อยู่เหมือนกันนะสวยมากเลยตัวไซเบอร์มัน โอเคครับเปิด skill 2ให้ดาบมันอยู่รอบๆ skill 1เข้าไปตีบวกอย่างเดียว โอเค โอ้เดี๋ยว3ตัวเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวขอถอยมาก่อนได้ปะ ใช้สักหน่อยเถอะ โอเคบัตเรียบร้อยไหลให้ได้ แจมแล้วเมื่อไหร่เดี๋ยวเพิ่มเลือดให้บัตก่อนโอ้โหแม่ง นี่อะไรไงยังไงล่ะไม่มีเกาะมีแค่ไอเกาะ support มันก็อึดอยู่แล้วนะ แล้วเอาฮิวมาให้เพื่อนอีกคราวนี้ ที่จริงบัตเมื่อกี้เข้าสวยครับแต่ว่าเพื่อนเราไหล ไม่ได้ อย่างว่าแหละฝั่งนั้น carry อยู่เยอะไหลค่อนข้างยากที่จริงมันจะได้ถ้ามัน late game ต้องรอ late ไปก่อนนะ โอเคครับตอนนี้โอ้โหนี่เพิ่งเลเวล7นะครับเลือดผมขึ้นเป็นบาร์โค้ดเลยตอนนี้ โคตรอืด แล้วตัวมันเป็นตัวที่ไปทำจังหวะให้เพื่อนเลยค่อนข้างไวนะครับด้วย skill หนึ่งของมันที่พุ่งไปแล้วมันวิ่งไปด้วยอ่ะหรือบางทีถ้าไม่ได้ออก support ถ้าเล่นเป็น แบบแท้งปกติผมว่าก็เอารองเท้ามันก็ได้นะมันก็เพิ่มความเร็วให้มันแบบวิ่ง โคตรโคตรเร็วอ่ะ แล้วก็ จังหวะอย่างเดียวครับตอนนี้ Mortos ไปข้างล่างข้างล่างโอเมนโอเมนโอเคล็อกแล้วอย่างนี้เดี๋ยว อะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหแม่ง โหโทษอย่างแรงเลยว่ะ อินเทอร์เน็ต นี่ผมขนาดว่าไม่ได้ใช้เน็ต ที่บ้านแล้วนะใช้เน็ตมือถือนะเนี่ยโอ้โห แต่ช่วงนี้แบบแถวบ้านผมเขาฝนแบบฟ้าฝนมาไงน่าจะมีผลกับเครือข่ายแหละโอ้โหแม่งเมื่อกี้โคตรสวยเลยถ้าแบบไปปุ๊บ ulti ใส่ฟินิกซ์นะ ไอ้ยาผิดพลาดเลยต้องขอโทษเพื่อนอย่างแรงอันนี้ โอเคเดี๋ยว ไปกันให้เพื่อนก่อนนะครับตอนนี้ ดึงมาได้เหรอโอเมน โอ้ยเดี๋ยวก็โดนดึงเองคราวนี้โถเดี๋ยวโอเค ออกมาได้ก่อนโอ้เกือบไป อ๋อเอามังกรก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยว มังกรลาวิวโอเคได้แล้วเรียบร้อยอุ๊ยข้างบน2ตัวเฮ้ยเข้ามาอย่างนี้ก็โดนสิ ulti ซ้ำหน้าเข้าไป1ที มอทอส ว่ะไม่ใช่เรียวมะเว้ย เฮฮิวให้เพื่อนด้วยไปไหวไหมเย็ดโด3ตัวครับผม เฮ้ยดันบนได้เลยนะเดี๋ยวเคลียร์คลิปนี้ก่อน โอเค เกาะแดงมาแล้วครับผมเดี๋ยว เข้าไปได้ไหม ตุ๊บเข้าไปตบทำจังหวะให้เพื่อนแล้วทำจังหวะให้เพื่อนแล้วเคลียร์ ป้อมสิเว้ย <laughs> มัน จะไปฆ่ามันอยู่ทำไมรีบตีป้อมสิวะ อุตส่าห์ไปรับ damage ป้อมอยู่ตั้งนาน ไม่แตกด้วยนะแม่งลาวิวไปตีแก๊กอยู่ ก็ตีป้อมสิวะเมื่อกี้โอ้ยเซ็งเลย โอเคกลับมาต่อนะครับผมมอทอสวิ่งครับวิ่งวิ่งโอ้ยเดี๋ยวกลางเราโดนหนักแล้ววะ เร็วมะ ฟินิก เฮ้ยไม่กลับใช่ไหม ulti ใส่ skill ดึง โอ้โหโดนดึงมาด้วยงี้อะต่อเนื่องอะอย่างงี้ต่อเนื่อง แหมเรียวมะทำซ่าไม่ยอมกลับ เฮ้ยจุ๊บ ไม่ได้ว่ะ มันกลิ้งหนีไปได้
Have faith in your strength.
เคลียร์ wave ไปก่อนนะครับตอนนี้ ถือว่า พอๆกัน ถึงต่อให้ฝั่งเราจะ kill ได้เยอะกว่าแต่ว่าป้อมเราก็ไม่ได้ห่างจากเขามากนะ ต้องพยายามดันหน่อยละ เกมนี้มาชนะด้วยป้อมครับยังไงเราก็ต้องมี อะไรนะมี damage ทำลายป้อมโอ้ยฟินิกซ์อยู่นี่เหรอเดี๋ยว เน็ตอีกแล้วโอ้โหแม่งจังหวะโคตรดีจริงๆเลยเวลาเน็ตมันกระตุกนี้ โอเคป้อมแตกครับ เฮ้ยโอ้โหเยอะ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 เฮ้ยไม่ได้ละทำจังหวะให้เพื่อนละ โหเข้าไป อุ้ยได้ไหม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  เฮ้ยลาวิวว่ะลาวิวลาวิวโอ้โหยิงฟรีเลยเยี่ยมอย่างนี้แหละ ดีนะเมื่อกี้เข้าไป stun ให้เพื่อนไปรอบนึงก่อน แล้วก็ทำจังหวะอย่างนี้ดีมากครับ แล้วมีมากันก้าด้วยแหละมันก็อึดระดับหนึ่งด้วย โอเค ดันได้อยู่นะ เฮ้ย จบไม่ได้แน่เลยว่ะ โอเค creep แตกเลิกแต่ก่อฟ้ามาแล้วครับผมต่อไป โอเคไม่มีโอเคไม่มี mage งั้นผมจะออกเป็นเกาะสะท้อนมาแล้วกันนะ มา แบบผมหลุดเข้าไปลึกแล้วไงออกคราวนี้มันหนีไม่ได้แล้วก็เลยพุ่งเข้าไปหาเลยดีกว่าเพื่ออย่างน้อยก็ช่วยค้ำให้เพื่อนในระดับหนึ่งก่อน ดีว่าแบบ mage เรากับ carry เราไว้ใจได้ เอ้ยแย่งมาได้ไหมวะไม่น่าทัน ผมชอบ skill ใหม่ไม่ skill ใหม่วะ skill ไหนของเทลวะสวยจังยิงเป็น ulti เป็นจิ้งจอก เคลียร์ wave ต่อครับจึ๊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 บ ตอนนี้โอเคเลนเรากันให้ในระดับอุ้ยเดี๋ยวใครโดนดึงไปวะมากันก้าโอ้โหเดี๋ยวช่วยทันไหมวะไม่ทันละโอเคเข้ามาลึกเกินด้วยกูเรียบร้อยโดนป้อมยิงตาย โอ้โหป้อมก็ไม่แตกด้วย <laughs> เฮ้ย
Mi naho nathapanan eval banin.
โอเคมา ตายไป3แล้วนะครับผม assist ไป13มา จบได้ครับรีบเอา buff รีบเอาทุกๆอย่าง เพื่อที่จะไปทะลวงในนัดเดียวเฮ้ยเดี๋ยวเอาเรียวมะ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 ได้เรียวมะได้เรียวมะได้3-1ให้มันรู้ไป1 3 2กลางอยู่แล้วโอเค โอ้ย ไวโอไวโอไวโอข้างหลังก็ได้มาล้วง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  carry ก่อน มันก็เป็นตัวล้วง carry ได้เหมือนกันนะถ้าไม่ได้ออกเซต อุ้ยเดี๋ยวอ๋อเพื่อนไปไล่ฆ่าอยู่โอเคมาผมมาดันป้อมให้ก่อนโอเคครับ5ตัวเรียบร้อย อู้ มึงได้เกาะสะท้อนมาผมไม่ไปไล่ฆ่าฟินิกซ์อยู่ งั้นเรามาดันให้เพื่อนก่อนมา โอเคครับออกเป็นเพิ่มเลือดไปแล้วกันอันสุดท้ายแต่น่าจะจบได้แล้วแหละเดี๋ยว อย่าอยู่ต่อเลยลงแรงนะเว้ยรีบจบเร็วๆอย่าเล่นเยอะโอเคเทลมาเกิดโอเคกัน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 ไม่ให้เว้ยไม่ให้ yes อู้เกือบไปแล้ว โอเคก็จบแล้วนะครับ Victory ก็ถือว่ามันก็เป็นตัวที่ล้วง carry ได้นะ ถ้าออกเป็นแบบสาย fighter ปกติอะมีพวก damage เพิ่มขึ้นมาหน่อย ไป ulti เอ้ย ulti ว่ะหนึ่งก่อนแล้ว ulti สักทีสองตามมันก็ ลดเยอะอยู่นะ ถ้าโดน carry โอ้ได้อันดับที่สองได้ นี่อีกไม่กี่วันนี้ก็จะ re-rank แล้วนะ แต่ถ้าคลิปผมลงนี่ผมว่ามันน่าจะ re-rank แล้วแหละ ช่วงนี้ตัดคลิปช้านะก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีติดงานเยอะมากๆ ก็เลยอาจจะ มาไม่อันนั้นมากนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ